ลูกฝรั่ง ลูกไทย
เนาะ
อันนี้ลูกไทย นี่ลูกไทย
กินก่อนนี่ไหม
นี่ลูกฝรั่ง เอเดน ตีทะเบียนรถแล้วขั้นใดสิออกวะนี่
หนึ่งสองสามมันท่านไหนท่าน
หึ ขั้นใดจะออกไปตีทะเบียนรถให้ FC แน่เอเดนครับ ไหนคันไหน เฮ็ดหนาเงือกเงือกไอ้คันไหนไปชี้เร็วๆจะออกคันไหนไปชี้ ไปชี้แล้วลูกเด้อคันใดสิออกไปชี้ให้ FC ปะ ไปชี้เด้อเด้อไปชี้คันใดสิออกย่างไป ไปเร็วๆไปชี้คันใดปะ พายายไปชี้กันนะลูกปะไปชี้บอก FC แล้วคันใดสิออกเร็วๆ ไปเบิ่งไปเบิ่งเร็วๆ
ไปเบิ่งเด้อ
ไปเบิ่งเด้อคันใดออกเร็วๆมอเตอร์ไซค์กับรถใหญ่คันใดออก ไป อ่ะคันใดออกอ่ะชี้ชี้ออกตัวไหนมันออกตัวไหนมาชี้หน่อยเร็ว อ่ะออกตัวไหนลูกออกตัวไหน ตัวไหนชี้ก่อนชี้ก่อนออกตัวไหน เอเดนไปชี้เขาลูกไป ตัวไหนสิออกตัวไหนสิออกมาพี่มาพี่เอาชี้ชี้เอาคันใด
เบิ่งเด้อเลขออกตัวใด
เลขออกตัวไหนมาสิ FC นะลูกมาปาดมัวนะมันออกสามตัวพุ่นนะ ที่มันออก 646สามตัวพุ่นนะ
ตีละ ตีออกตัวใด
ออกมองใด เอาไปสี่บอไม่ไม่เอาสี่บนละบนละบนตัวใดล่ะให้ซื้อตัวใดบน มาบอก FC นะเร็ว เอเดน <laughs> มันสี่บอกไปไหมพี่น้อง
เดี๋ยวนั้นมัน
ตีแต่อยู่ขั้นนี้บ่
บ่ได้ออก มันแหลนมา
แต่ว่าสี่หนึ่งมันคือบ่ออกเถียง
ท่านนี่
เอาเอเดนชี้ให้หน่อย ตัวไหนจะออก ออกแล้วนะ646ออกแล้วนะ เหลืออะไร เหลือตัวไหน66พี่น้อง ออกตอนเย็นเหรอ พี่น้อง เอามือจับ66งวดนั้นจับเพิ่นออกไอ้เพิ่นสี่อยู่แตะขั้นนี้ประจำเนาะออก646งวดที่ผ่านมานี่สี่ขั้นใด มันมีขั้นหนึ่งได้8หาเนาะ ขั้นนี้ก็66ทำไมมันตัวเดียวกันกับรถ กระบะล่ะเอเดน เอเดนแล้วคันนี้ออกไหม เนี่ย คันนี้ออกไหม ออกตัวไหนมาชี้ให้หน่อย ออกแท้มันบ่ ออกแท้บ่66ออกแท้บ่ ให้ FC โชคดีนำเด้อเอเดน ตอนเย็นๆ หรือประเทศลาวหรือประเทศไทยให้ FC โชคดีนำเด้อเอเดนครับ เพิ่นจิ้มให้66นะคะ
โอเคปะ
โอเคบ่66โอเคบ่ อาจารย์
โอเคไหม
<laughs> มันชอบตีแต่ทะเบียนรถคันนั้นนะ มันเป็น6641เนาะเอามือ 6641เพิ่นเอามือไปตีทะเบียน66นะคะ ไปจิ้มอีกก็นะมันจะออกแท้ป่ะไปตีอีกแล้วไปตีอีก ทะเบียนมันมี4ตัวไปตีอีกแล้วลูกไป ไปเร็วๆเลี้ยวรถไปตีเด้อ ลูกฝรั่งเด้อพี่น้องฝรั่งลูกครึ่งไทยครึ่งลาว แต่พูดภาษาลาว <laughs> ไปตีให้ FC หน่อยเร็วๆนะคะทะเบียนเป็นบอใบไม้ลอลิง6641นะคะ เพิ่นเอามือตีตรง66นะคะ เป็นแนวทางรัฐบาลไทยหรือตำลาวนะคะก็บ่มีผู้ใดรู้นะคะ น้องเอเดนชอบตีทะเบียนรถมันเคยออกทั้งไทยทั้งลาวนะคะ งวดนั้นออก เพิ่นตีให้685นะคะ ออก3ตัวนะคะ ออกลาว นะคะพักหลังๆนี่เพิ่นก็ตีแต่อยู่คันนี้นะคะ664ก็ออก646นะคะ แต่ว่ามื้อนี้เห็นมันตีอยู่66นะคะ มาตีกันนะอาจารย์เร็วๆฮะอาจารย์ เอเดน มาเร็ว เอเดนครับ มาเร็ว มานะคะเพิ่นเอามือตีตรง66นะคะ ทะเบียนรถเต็มๆ6641นะคะ ตัดให้แล้ว6641นะคะ ตรงกลางจะเป็น64นะคะ เป็นแนวทางรัฐบาลไทยหรือตำลาวตอนเย็นๆนะคะ
จับคู่เลย
ฮะ
คู่เลย
จับตรงใดก่อน เอาขั้นนี้มันก็66เร็ว อ๋อ ตัวนี้ก็66เหมือนกัน ทะเบียนตรงกันออกตัวนี้เหรอ อ้าว เป็น166อ๋อพี่น้อง ทะเบียนมันตรงกัน66เด้อค่ะ แต่ว่าข้างหน้าเป็น16นะคะ รุ่นได้ทั้งไทยทั้งลาวนะเอาตัวไหนมันออกแค่เอาตัวไหนออกแค่ตีดู66ย้ายสินำเลยนี่มันบ่ได้กลับนี่ โอ้66พี่น้อง66ออกแค่มันบ่ ไทยคือลาวเนาะอาจารย์ <laughs> ทะเบียนมันตรงกันนะคะรถ2คันทะเบียนตรงกัน ให้ FC โชคดีน้ำเด้อน้องเอเดน คนนี้ยังคือว่ายิ้มรอแท้เนาะ พอเขาเป็น ประเทศฝรั่งเด้อพี่น้อง ครึ่งไทยครึ่งหลังนะคะลูกครึ่ง แต่พูดภาษาลาว
ถ้าว่ายังกับว่า
<laughs> รองเท้าไปใส่ คือว่าใส่รองเท้าน้องเอเดนไปไหนลูกรองเท้าอยู่ไหน ใส่เอารองเท้ามาให้ใส่เร็วๆเอารองเท้ามาให้ยายใส่ให้เร็ว
อยากเชื่อ มา แม่รองเท้ามาแม่ ไม่ยากใจ เอามาใส่เอามา
เลข66ซื้อง่ายเด้อพี่น้องบ่ได้กลับเนาะ งวดนี้บ่แน่เด้อค่ะรัฐบาลไทยออก77รัฐบาลลาวออก66ก็บ่มีผู้ใดรู้นะคะ
เจ็ดยังอันนี้ดอก
ออกข้างบน 978ข้างล่างออก77เลขไทย
ก็ไปอันนี้ไหม
เลขไทยออกลาว
ไปอันห้วยเม็กบางหันไหม ไปคารวะพระธาตุ
จ้า
รถคันหนึ่งแล่นมา เจ็ดสามตัว
ป้า
อหย่างว่าอยู่ไทยนี่ข่อยว่าป้าเด็กรถคันนี้สมางามแต่ข่อยท่วงอยู่
พ่อใหญ่ฝันได้88เนาะมันมาออก 77
พ่อใหญ่ฟันได้ 88ออก77
แม่น อัน
เขาเจ้าถือกหลายได้ 77
หาให้มัน
88พรรษาพะนะพระว่า
ว่ามันมีเจ็ดสามตัวเด้อัน
มาออก 77
73ตัวเจ้าของ
เลยถ่วงอยู่ในรถหลวงพ่อเด้บัดนี้
รถหลวงพ่อเด้ รถเพิ่นก็สิบ่ให้โชคอยู่บ่
แล่นมากำลังกลับบ้านเลยพากันมาถ่ารถอยู่ไหม มาแล่นมาป้าได้ถ่วงเนาะนะ
อ้าว เดี๋ยวสิสรุปใส่กระดาษให้เด้อค่ะ
ฟาดโอ้ เลขอัน คันนี้ทะเบียนมางามคักแน่แค่เจ็ดตั้งว่าสามตัว
73ตัวเพิ่นสิฝันเกี่ยวรถเพิ่นนี้ได้เนาะ เก็ดหลาย
เสียดาย
เอ้าเดี๋ยวสิสรุปใส่กระดาษให้นะคะ
ยืนอยู่ขั้นใดยืนอยู่ขั้นใดเนาะ มันเอาขาผมขั้นใดละ ขาพร้อมหัวโคกขั้นน่ะแต่ว่ามันหนังเยอะอยู่ ยางมา เหยียบขาเข้าไป อะไรห่อ ของเป็นอะไรเนี่ย
โอ้ยนก เฮ้ย
ครับไปครับ
เอเดน ค่ะมื้อนี้นนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง
บอกเลย
FC ไปชม เลข
อยากเป็นเออเด่นบอกเลข
น้องเอเดนตีทะเบียนรถนะคะเพิ่นตีทะเบียนรถทะเบียนมอเตอร์ไซค์กับทะเบียนรถ
เรียนบอกเลข FC
กระบะนะคะ เพิ่นตีเลขเบิ้ลนะคะเลขมอเตอร์ไซค์กับรถ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เลขรถกระบะเป็นเลขตัวเดียวกันเลขตรงกันนะคะเพิ่นจิ้มเพิ่นเอามือตีตรงเลขเบิ้ลพี่น้องเป็นเลขซื้อง่ายบ่ได้กลับนะคะอาจจะเป็นแนวทางรัฐบาลไทยหรือลาวนะคะ
เล่า
ถ้าน้องเอเดนตีทะเบียนรถบางครั้งมันก็ไปลาวบางครั้งก็ไปไทยแต่ว่า 90% มันชอบไปประเทศลาวนะคะเพิ่นเอามือตีทะเบียนรถ เลขตรงกันเลขเบิ้ลเป็นตัวใดไปชมน้ำกันเลยค่ะ